ลูกเอ๋ยพระพุทธเจ้าท่านตัดไว้ว่าการครบมิตรีก็จะทําให้ชีวิตของเราดีการครบคนชั่วก็จะทําให้ชีวิตของเราชั่วถ้าเราครบโจรเราก็จะเป็นโจรถ้าเราครบคนบุญเราก็จะเป็นคนบุญเพื่อนไม่จําเป็นต้องมีมากหรอกแต่ขอให้มีคนหนึ่งที่เขาปรารถนาดีกับเรา หวังดีกับเราโดยที่เขาไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนนั่นแหละคือมิตรแท้ดังคำพระพุทธธาท่านว่าอันเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยแต่คอยริษยาอันเพื่อนดีเพียงหนึ่งดูน้อยด้อยราคายังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเลขอเจริญพร